สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็นอกสถานที่อัดรัวๆเลยนะคะ ไหนๆก็ออกมาแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยน background ข้างหลังที่เป็นธรรมชาติให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ว่าอ่ะหมวยก็เลือกไพ่ deck นี้ให้นะคะ เหมือนเดิมนะ เอามาแค่สองสำรับนะคะ ที่พกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ แวะไปเอาที่ห้องนิติมา แล้วก็มาคาเฟ่นะคะ มาอัดคลิปด้วยนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี เห็น แต่ใน ห้องทำงานของหมวยก็เป็นบรรยากาศเดิมๆอะเนาะ หมวยก็อยากแบบว่า เอ่อ มีความสุขบ้าง แชร์ลิงอัดคลิปไปด้วยเนาะนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ บทที่ สิบสี่ ความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เหมือนเดิมค่ะ ห้าใบแรกก็คือตัวตนของชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ แปดดาบค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าค่ะ และ สี่เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น หกถ้วยค่ะ ความรักของชาวราศีพิจิกน่ะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนรักของชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาถึงแม้ว่าความรักอาจจะมีการหักหลังบ้าง การนอกใจบ้างนะคะ คุณก็เลือกที่จะเป็นเหมือนแบบมุ่งมั่นที่จะให้นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นที่เหมือนแบบว่าจะไม่แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน เลือกที่จะขึ้นมาเป็นเด็กประนีประนอมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะมุ่งโฟกัสมีเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ให้ ให้แบบคบไปได้นานแล้วก็คบไปตลอดนะคะ คุณยังเลือกเกาะเก็บความรักกับคนคนนี้อยู่ที่อายุน้อยอยู่นะคะ และก็มันเป็นไปได้ดีนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าใต้สำรับเป็นไพ่หกถ้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนรักของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คนเดินไปเดินมา ไม่ต้องกลัวนะคะ เหมือนมีสมาธิอยู่นะคะ energy มาเต็มนะคะ นอนหลับพักผ่อนเต็มที่นะคะ โอ้โอ้ ไพ่ลื่นมาก แปดเหรียญค่ะ ห้าดาบ The Hierophant อืม The Lover และ The Wheel of Fortune คุณเป็นคู่กันนะ ใต้สำรับคือ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ตอนนี้เขาไปมุ่งเรื่องการทำงานหาเงิน make money นะคะ เอ่อ เขาหรือเธอคนนี้ของชาวราศีพิจิกอ่ะ เป็นคนที่มีบุญมากนะคะ เป็นคนที่มีบุญมาก เป็นคนดีคนหนึ่งเลยทีเดียว เช่น เหมือนอาจจะมีดาวพฤหัสอยู่ในตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีความ เอ่อ ใจเย็น มีความที่เหมือนแบบคอย คอยเหมือนแบบดึงชาวราศีพิจิกอ่ะ คอยสั่งสอน คอยชักนำไปแนวทางที่ดีๆได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ เอ่อ ไปโฟกัสในเรื่องงานนะคะ แล้วก็หาเงินเสียมากกว่านะคะ แล้วเขาอะก็ยังสับสนในความรักครั้งนี้ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆแล้วอะ เขาก็รักคุณมากนะคะ ชาวราศีพิจิก เขารักคุณมาก แล้วก็อยากจะเดินคู่ไปตลอดรอดฝั่งไม่ว่า จะมีงูพิษหรือขวากหนามอะไร เขาก็อยากจะพาคุณไปตลอดแนวทางเดินร่วมชีวิตกับคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณน่ะทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ ได้ ไม่ไม่หนีห่างกันไปไหนอยู่แล้วนะคะ ด้วยอัศวินถือไม้เท้าเนี่ย เขาจะพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะประคองความรักของคุณและชาวราศีพิจิกให้ตลอดรอดฝั่งเนาะนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็หมวยขอจบชาวราศีพิจิกบทความรักที่ สิบสี่ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มใกล้มาแล้ว outdoor นะคะ นะ เดี๋ยวหมวยก็จะรีบ อ่า กลับบ้านแล้วนะคะ เสร็จภารกิจแล้วนะคะ มารีแลกซ์ แล้วก็มาเลเซอร์นะคะ มาเลเซอร์ขนจุกเลนะคะ หมวยดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ อา อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูเจาะลึกเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดไลค์กด Subscribe มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต Tarot by หมวยมาแล้วนะคะ หมวยก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีพิจิกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณ handle ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ปังในเรื่องความรักอีกเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างบาดแผลที่จะต้องเอ่อประคองด้วยกันหรือเรื่องราวต่างๆที่สับสนวุ่นวายอย่างเงี้ยนะคะ คุณทั้งคู่จับมือประคองกันไปได้ตลอดรอดฝั่งอยู่แล้ว หมวยก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็ขอให้โชคดี happy ending ตลอดตลอดไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ